สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนแบบว่าทำนางเงือกแบบพี่ปอนะคะ แบบนี้ เออ นี่แบบนี้ พี่ปอก็เอาไว้ทำละครสั้นนะ จริงๆเคยสอนทำหางมาแล้วจากถ้วยครอบจักรวาลของพี่ปอนะ เออ แต่อันนั้นมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ครั้งนี้เราจะมาทำอีกแบบหนึ่งโดยการใส่ชุดนี้นะคะทุกคน ปาร์ตี้เดทโอเค เดี๋ยวทำให้ตัวเองแบบสวยก่อนนะคะทุกคน ไป พอเราสวยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำชุดกันให้สวยเข้าไปอีกนะ อืม ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวพี่ปอเขาเปลี่ยนสีผมนิดนึงจะได้ดูแบบว่าน่ารักแบ๊วๆเหมาะกับการเป็นนางเงือกนะคะ ก่อนอื่นเลยพี่ปอต้องสร้างบรรยากาศนิดนึงนะคะทุกคน ไปที่ทะเลเลยค่ะ อ่า ไปที่ทะเลเดี๋ยวพี่ปอจะต้องสร้างเออก้อนหินขึ้นมาสักหนึ่งก้อนนะ เพราะว่าอะไรพี่ปอ พี่ปออยากจะนั่งบนก้อนหินไงให้มันดูแบบเบ๊วๆอะไรอย่างงี้ อ่า เดี๋ยวพี่ปอขอสร้างก้อนหินแป๊บนึงนะจ๊ะทุกคน ใจเย็นๆ เผื่อน้องๆบางคนด้วยที่ยังไม่รู้นะจ๊ะ อ่า ก็สร้างตามกันไปเลยนะจ๊ะ นี่ก้อนหินของพี่ปอใหญ่โตมโหฬาร <laughs> ชอบมาก เออ เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็นั่นแหละเลื่อนขยายเอาแล้วแต่เลยนะ ให้มันพอดีพอดี หรือจะเอาใหญ่โตก็แล้วแต่ พี่ปอเลือกเป็นลายหิน โอ้โห น่ากลัว อ้าย น่ากลัว เอาแบบลายเดิมก็ดีแล้ว นี่คือหินธรรมชาติสุดแล้วแล้วคืออันนี้นะ ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งบนโขดหินน้อยๆของพี่ปอ นี่จากเกี้ยงเก่า รับรองนั่งไปไม่มีทิ่มตูดแน่นอน อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ปอจะทำการ เอ่อ ทำเป็นนางเงือกของพี่ปอนะ ในสไตล์แบบนี้แหละ <laughs> พี่ปอมันไม่เคย เอ่อ เดินได้อะ เออ มันเดินไม่ได้นะสิ ต้องรอไปเรื่อยๆก่อนนะ ตอนเป็นทำจากถ้วยมันก็เดินไม่ได้จ้ะ อันนี้ก็คงจะเดินไม่ได้เหมือนเดิม ให้เรากดไปที่ Pose Mode นะจ๊ะ นี่ และเลือกท่านั่งจ้า เลือกเลย ท่านั่งของเรา เราจะเอาท่าไหน ท่านี้อ่ะ คือ work สุดแล้ว <laughs> เออ ท่านี้จริงๆมันก็ได้หลายท่าอยู่นะ แต่พี่ปอเอาท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ก็มาที่ เอ่อ ตรงหัวเนี้ยที่ใส่หัวนะ แล้วก็เลือกหมวกมา อืม นี่ เห็นไหม เราเลือกหมวกมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำการเปลี่ยนสีให้มันเข้ากับชุดนิดนึง ไม่งั้นมันจะโดด โดดไปโดดมาอะไรเงี้ย ไม่สวย <laughs> พี่ปอเวอร์ว่ะ จริง มันโดดแล้วมันคือไม่เนียนเลยอะ อ่า พอเราได้เสร็จแล้วเราก็ เอ่อ ทำการขยับเขยื้อนขยายอะไรเงี้ย ขยับเขยื้อนขยายซ้ายขวาหน้าหลังทำได้ทุกอย่างเลยนะ เนี่ยเห็นปะ ที่พี่ปอวงไว้ให้ตรงนี้นะ คือมันทำได้หมดทุกอย่าง เราต้องตั้งใจทำนิดนึง เออ ลองหมุนซ้ายหมุนขวาขึ้นลงดูอ่ะ เราต้องแบบว่า ใช้จินตนาการของเรานะในการที่จะทำอะไรสักอย่างนึงมันต้องมีจินตนาการสูงมาก คือแบบว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะไรอย่างงี้ ไม่เหมือนก็เอาคล้ายกันแล้วกันนะ เออ นี่ เอา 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 เอาให้มันแบบว่าเหมือนที่สุด โอ้โห เท้าโผล่เราก็ทำไงไม่ให้มันโผล่เราก็คือกบๆมันไปอะไรอย่างงี้ เราก็ได้แล้วเห็นไหมอะ เสร็จแล้วแค่นี้เราอย่าไปหมุนเยอะ <laughs> เดี๋ยวใครลองทำดูแล้วไปหมุนเอาเองนะว่ามันเป็นยังไง เออ ประมาณนี้เราก็แบบเนียนๆไปแบบเจ้าหญิงนางเงือกเศร้ามากเนี่ยเห็นป่ะเราก็ได้ท่านึงแล้ว เออ เดี๋ยวเราไปดูท่าอื่นก็คือใช้เหมือนเดิมเป๊ะๆๆๆเลยนะ อืม เดี๋ยวเราลองดูนะ ว่าจะเนียนหรือเปล่า อ่ะ ไปเลยจ้า ต่อไปก็เป็นท่ายืนนะ ใช้หมวกเหมือนเดิม สเต็ปเดิมทุกอย่างทุกคนเหมือนเดิมเลย ลองหัดกดเอาดูนะ อืม นี่เอาไว้ตรงเอ่อปลายเท้าของเราเลยจ้า ปลายชุดนี่ เราก็กดเหมือนเดิม เอ่อ ขยายเข้าไป ให้มันดูเป็นคีบๆหางๆหน่อยนะ แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาขึ้นลง อันนี้พี่ปอลองทำให้ดูนะว่า เฮ้ยหมุนซ้าย หมุนซ้าย หมุนซ้ายหมุนขวาขึ้นลงแล้วมันจะเป็นประมาณไหนนะ อ่ะ แล้วก็ขยับให้มันได้อ่ะ อืม เดี๋ยวพี่ปอจะลองขยับดูไปเรื่อยๆ มันก็จะได้ประมาณนี้เองทุกคน เหมือนไหมอ่ะ เหมือนเนาะ แค่มันเดินไม่ได้เท่านั้นเอง เดินได้แต่มันไม่คือไง เออ ว่ายน้ำไม่ได้ เดินไม่ได้ว่ายน้ำไม่ได้ นั่งไม่ได้ อ่า ต่อไปก็จะเป็นท่านอนนะคะ ทุกคน คือแบบน่ารักพี่ปอชอบไง เออ ตอนที่พี่ปอทำจากถ้วยมันก็เป็นประมาณเนี้ย สามสี่ท่านี้แหละ <laughs> เออ แต่เราเปลี่ยนแค่อุปกรณ์ในการทำนิดนึงนะคะ ทุกคน เอามาเป็นหมวกมันจะดี มันจะน่ารักขึ้นมา มันมีเหมือนแบบมีลายไง ถ้าจะเป็นถ้วยมันไม่มีลายไงทุกคน แต่มันก็สวยนะจ๊ะ อ่ะ ทำไปให้ขามันอยู่กับที่แล้วนะทุกคน อย่าให้มันกับเขาเรียกว่าอะไรนะตีอ่ะ เออ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้ข้างหลังเลย แล้วก็พลิกไปพลิกมาเหมือนเดิมนั่นแหละที่เรารู้กัน อืม แค่นั้นนะจ๊ะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ขยับให้มันแบบว่าเข้าร่องเข้ารอย เออ ซ้ายขวาซ้ายไหน ซ้าย ซ้าย ซ้ายไหนดีนะ ขวาไหนดีนะ ตรงไหนดีนะ ขึ้นลงอะไรอย่างงี้ ลองทำดูนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้เราก็จบกันแค่นี้นะคะ ทุกคน มาสอนแบบว่าทำหางกันแล้วนะ บลาบลาบลา เออ ลองเอาไปทำเล่นกันดูนะจ๊ะ อืม น่ารัก <laughs> ไปแล้วจ้า แล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคน หวังว่าจะชอบ ใครขอมาก็ทำให้แล้วนะคะ บ๊ายบาย น่ารักเนาะ นางเงือกแสนสวยจ้า อันนี้ชื่ออะไร ชาเมล เดี๋ยวรอละครสั้น อี พี ที่สองนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า <laughs> อย่าเลื่อนเยอะ อย่าเลื่อนเยอะ เราจะเห็นความโป๊ะของเรา <laughs> ไปละ ไปละ ไปละ